โปรแกรมบอลวันนี้ประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด by พี่หล่อฟันธงก็สวัสดีผู้รับชมทุกท่านด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ พี่หล่อก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ ให้ช่องพี่หล่อฟันธงกันด้วยนะครับ เรามาดูนะครับฟุตบอลนะครับห้าคู่ที่พี่หล่อคัดเลือกมานะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คู่แรกนะครับเป็นบอลเยอรมนีลีกาโททัลคัพนะครับ เป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับพบสเปอร์นะครับ คู่นี้นะครับทำการแข่งขันกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับต่อไปนะครับคู่ที่สองนะครับเป็นบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับรอบคัดเลือกนะครับนัดแรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างโรเซนบอร์กนะครับพบกับฮัมมาบี้นะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลาห้าทุ่มตรงนะครับ และคู่ต่อไปนะครับคู่ที่สามนะครับเป็นบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนัดแรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างลินคอนเลดอิมนะครับพบกับโนอานะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลาห้าทุ่มตรงนะครับและคู่ต่อไปนะครับคู่ที่สี่นะครับเป็นบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนัดแรกนะครับเช่นเดียวกันนะครับเป็นการพบกันระหว่างฮักเคนนะครับพบกับ เอส เค บรานนะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับและคู่สุดท้ายนะครับท้ายที่สุดเลยนะครับคู่ที่ห้านะครับเป็นบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนะครับนัดแรกนะครับเช่นเดียวกันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่าง ซี เอฟ อาร์ Crew นะครับพบกับบราก้านะครับคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับนี่ก็คือโปรแกรมนะครับฟุตบอลห้าคู่ประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่พี่หล่อเลือกมาให้ดูกันนะครับหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับเพิ่มเติมนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากได้ทีเด็ดบอลของพี่หล่อฟันธงนะครับบอลสเต็ปบอล วี วี ไอ พี หรือการวิเคราะห์บอลนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้นะครับและในกลุ่มของพี่หล่อนะครับยังมีกิจกรรมนะครับทายผลสกอร์นะครับแล้วก็มีการแจกของรางวัลนะครับอีกอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมทายผลสกอร์คู่ วี ไอ พี นะครับร่วมทายสกอร์บอลคู่ วี ไอ พี ฟรีนะครับเพียงท่านผู้ชมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ส่งคำตอบมาที่บ้านเขียวพี่หล่อนะครับ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับเน้นย้ำนะครับ แอท พี แอล หนึ่งหกเก้า นะครับและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจทายสกอร์กิจกรรมนะครับคู่ วี ไอ พี นะครับได้ง่ายๆเลยนะครับที่บ้านเขียวของพี่หล่อนะครับและพี่หล่อนะครับก็ยินดีนะครับกับผู้ที่ทายถูกกันด้วยนะครับของสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับท่านที่ทายถูกนะครับสามารถทักที่บ้านเขียวได้เลยนะครับเพื่อรับของรางวัลกันได้เลยนะครับหรือท่านใดนะครับที่อยากดูการวิเคราะห์บอลนะครับของพี่หล่อฟันธงนะครับก็สามารถดูได้ในช่องเพลย์ลิสต์ทีเด็ดบอลของพี่หล่อฟันธงได้เลยนะครับยังไงวันนี้พี่หล่อก็ขอขอบคุณนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังจนจบคลิปนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับพร้อมกับการรายงานผลการแข่งขันนะครับของวันพรุ่งนี้นะครับกราบสวีดัสสวัสดีครับ